เราไม่เคยแพ้ใคร ครุศาสตร์ตาหอย เราไม่เคยหวั่นไหว เราสู้ด้วยหัวใจเพื่อให้ได้ชัยมาเราสู้ด้วยหัวใจเพื่อให้ได้ชัยมา ห้าหกเจ็ดแปด หาคนผู้เพียงดังเหลือช่วยเกื้อหนุน หาคำจนความคิดทางสว่างไสว หาสิทธิ์ส่งตรงฝั่งฝันอย่างตั้งใจ ซาบซึ้งในพระคุณครูผู้สร้างคน ลีดขอสวัสดี ขอสวัสดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปด
เพื่อเป็นเกียรติแด่สนามแห่งนี้ เราทีม cheerleader และกองเชียร์คณะครุศาสตร์ขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน
มาสถาบัน
มาสถาบัน
มาครุศาสตร์
มาครุศาสตร์ สามสี่ลีดพร้อมสามสี่
หนึ่งสองสาม
สถาบันของเราคือราชภัฏ สงขลาแห่งรัฐคู่เมืองนครสวรรค์ ราชการทรงเด่นเป็นดวงตายึดมั่นเพื่อสร้างสรรค์เชี่ยวชาญงานเก่ง เลือกคดีคือทองที่งามตระการทุกสิ่งประสานวิชาการเข้มแข็ง รวมสิ่งแพทองฟังรวมพลังทุกแห่งมันด้วยแรงแห่งสามัคคี พวกเรานครสวรรค์ หมายมั่นจงรักภักดี คุณธรรมกตเวที คงไว้ไม่มีเงื่อนไข พวกเรารักศักดิ์และศรี คงอยู่ไม่มีวันมลาย ภูมิใจทุกอาทุกชีวามีวินัยเกียรติและมือลือไกล มั่นคง
สามสี่
สถาบันของเราคือราชภัฏ ทรงเกียรติที่วัฒนามายิ่งยง ปึ้งเป็นชุมชนล้ำค่าปริญญาสูงส่งช่วยดำรงให้ไทยพัฒนา ห้าหกเจ็ดแปด
ลีดเก็บมือ
เก็บมือพร้อม สามสี่
ลีดพร้อม
พร้อมครับ
ลีดพร้อม
พร้อมครับ
ลีดพร้อม
พร้อมครับ
มาร์ชครุศาสตร์
มาครุศาสตร์พร้อม
ลีดขึ้นมือ
ขึ้นมือพร้อมห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสาม
ลุ่มฟ้ารวมพลคนบัญชา ครุศาสตร์ราชภัฏนครสวรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาวิชาการ เชี่ยวชาญวิชาคู่สู่ชุมชน เชิดชูคุณธรรมนำชีวิต พาบัณฑิตคุณภาพตามประสงค์ เป็นแม่พิมพ์ของชาติอย่างมั่นคง ช่วยทำรงสามัญญาศาสนางาม ครุศาสตร์นครสวรรค์ สร้างสรรค์จรรยาบรรณกล้าหาญ รับผิดชอบหน้าที่ครูตามปณิธาน ร่วมสืบสานนำความรู้สู่สังคม
ห้าหกเจ็ด นับหนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โพเชียร์
ลีดพร้อม
พร้อมค่ะ
ลีดพร้อม
พร้อมค่ะ
ลีดพร้อม
พร้อมค่ะ
ลีดแช่วับ
แช่วับ สามสี่
เก็บมือ
พร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ลีดน่ารัก น่ารัก น่ารัก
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 น่ารักค่ะ
น่ารักสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ ลีดนับ นับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โป๊เชียร์ ลีดอ้าลาลา ห้าหกเจ็ดแปด นับหนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โป๊เชียร์ ลีดฮูอาวี ห้าหกเจ็ดแปด นับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โป๊เชียร์ ลีดโคสแตนคัทโคสแตนคัทพร้อมสามสี่หนึ่งสองสามสี่สแตนหนึ่งสองสามคัท หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโค้ดหนึ่ง โค้ดหนึ่งพลิกพร้อมสามสี่ นับหนึ่ง สองถอยหลังสามสี่หนึ่งสองสามสี่โป๊เชียร์ ลีดโอเล่ โอเล่ สามสี่ แล้วทนให้อายมาสู้จนกว่าความฝันจะเป็นจริง ล้มแล้วก็ยังลุกขึ้นใหม่ เพราะฉันจะไม่ผิดหวัง แพ้จะเป็นพลังสร้างความฝันให้กลายเป็นจริง โอ้แล้วแล้วแล้ว
สี่หนึ่งสองสามสี่โป๊ะเชียร์
เพลง คิดไปก็คิดตามเคยทำ
ลีดโค้ชขอบคุณ
แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้
คณะอะไร
ทีนี้ ไม่ได้ครับ ครับ มัน ถ้าถ้าเอาง่ายนะอาจารย์ เอาโปรแกรมของเขาแหละดีแหละครับ
สาม สี่
แล้วเดี๋ยวเราลองดู
หก
มันก็เป็นแบบโปรแกรมที่เราร้องกัน
แปด
อย่างเงี้ย ถ้าจากแผ่นได้ แต่ว่าต้องเอา ต้องเอาต้องเอาแผ่นมาซ้อมร้องก่อนอย่างอาจารย์วิทยาเนี่ยอาจารย์คีย์เขา คีย์เขาก็ ไม่ไม่เหมือนคีย์ต้นฉบับนะ อาจารย์วิทยา ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ครับ